แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่าง ชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดูลงก็มีอะไรที่ปังมากๆอยู่ด้วยกันนะครับขอให้คุณ ฝันให้ใหญ่ครับ และไปที่สุด ขยันหน่อย คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงครับแล้วดวงคุณจิ๊บแบบมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ จิตใจโฟนิดนึง แล้วก็รู้จักดีลกับคนเก่งนะครับ ในลิสต์เป้าหมายของคุณที่เป็น นะครับและเป็นคนดีและรักษาบอลหน่อยนะครับแล้วดูคุณจีปังแบบมากๆสุดไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนเรียกที่3นะครับ เป็นไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ดอกไปเยอะไปเลยนะครับเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าอยากให้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็ขยันหน่อยและอยู่อย่างแรงนะครับแล้วดวงคุณจะได้ดีเอง นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดฟิงกันเลยการโปรดกดเปย์ของขวัญให้ใจด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ก่อนหมอดูมิจินี่ สวัสดีครับ